รูปถ่ายวงดนตรีกรมโฆษณาการรุ่นแรก ที่ ห้องส่งวิทยุกระจายเสียงกรมโฆษณาการ หก กุมภาพันธ์ สอง สี่แปดสอง ลงภาพ
กินข้าวจ้ะ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตพญาไท ห้องแสดงแผ่นเสียง มุมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับวิทยุกระจายเสียง
ตูตู เครียดเหรอ
สอง ขาตั้งกล้องโทรทัศน์ยี่ห้อ อาร์ ซี เอ เครื่องพิมพ์ดีด ปรีชา ทรัพย์โสภา บันทึกครั้งสุดท้าย ยี่สิบสาม มีนา ลับโลก ข้าราชการดีเด่นด้านการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุกระจายเสียง ปรีชา ทรัพย์โสภา การรับฟังวิทยุภาคภาษาต่างประเทศ ช่วงสงครามรัฐบาลใช้เพลงเป็นสื่อทั้งปลุกและปลอบใจประชาชน ให้ปฏิบัติตามนโยบายสร้างชาติผ่านวงดนตรีกลม บางครั้งใช้เพลงเป็นรหัสแจ้งข่าวไปยัง พันธมิตรและประชาชน เช่นวันใดหากมีการทิ้งระเบิดจะเปิดเพลงเย็นลมว่าว และหลังจากนั้นจะเปิดเพลงพุทธคุณคุ้มไทย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พี่น้องชาวไทย จงมีความสามัคคีกัน สคริปต์รายการ การก่อตั้งกรมประชาสัมพันธ์ เดิมชื่อกองการโฆษณาตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองสี่เจ็ดหก ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็น ประชาธิปไตย ผู้ประกาศคนแรกร้อยเอกเขียนทีมากรเป็น ผู้ประกาศคนแรกของสถานีวิทยุกรุงเทพ ที่พญาไท ตราสัญลักษณ์ ของกรมประชาสัมพันธ์ ผู้ก่อตั้งกรมประชาสัมพันธ์ หม่อมเจ้าสกลวรรณ พันตรีหลวงสรา นุประพันธ์ กรมโฆษณาหรือกรม โฆษณาการ สำนักงานโฆษณา กรมประชาสัมพันธ์ ห้องส่ง คำ
เป็นผมตอนแรกตอนแรกผมจะไม่นู่นเลยนู่นเลย
เสียงแห่งประวัติศาสตร์ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงทรงปราศรัย พระราชบัญญัติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงอัครโยธินพระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย พระบิดาแห่งกิจการ
เรื่อง
เอ่อ Action
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสำหรับช่วงนี้ผมจะมาประกาศผลการแข่งขันฟุตบอลโลก
เอ่อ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ cut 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 cut
เอ็กซเรย์ค่ะ
เอ๊ะอันนี้เราจะเปิดด้วย on air ใช่ไหมพี่
ปึ้ง
ปึ้งแล้วก็มานี่ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่
เดี๋ยวจะว่า connection เรา
เอาลงลงหน่อยครับพี่
อ่ะ
มา
โอเค sorry อ่ะมา
ซีนสิบจุดหนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่งกล้องเอเอ็กซเรย์
นึกว่าจะให้เขามี connect อะไรกับเขา พร้อม
Sound สี่ camera rolling
สอง A set action
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสำหรับช่วงนี้ผมจะมาประกาศผลการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกณประเทศอุรุกวัยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติอุรุกวัยชนะอาร์เจนตินาด้วยคะแนน สี่ต่อ สอง การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นการแข่งขันโดยไม่มีการคัดเลือกทีมเข้าเล่นประเทศที่เข้าร่วมเป็นประเทศที่รับเชิญและเป็นส่วนหนึ่งของฟีฟ่า และในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายในการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมีค่าสูงทำให้หลายประเทศในทวีปยุโรปไม่ได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกในครั้งนี้ทำให้ประธานของฟีฟ่าชูสลีเมตร่วมกับรัฐบาลของอุรุกวัยได้สัญญาจะจ่ายค่าเดินทางทั้งหมดให้กับทีมที่มาจากทวีปยุโรปในที่สุดทีมจากยุโรปสี่ทีมได้แก่เบลเยียมฝรั่งเศสยูโกสลาเวียและโรมาเนียได้เดินทางทางทะเลเป็นเวลาสามอาทิตย์มาที่ประเทศอุรุกวัยสำหรับข่าวในช่วงนี้จบลงแล้วพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ห้างไนติเกลโอลิมปิก ใหญ่โตโอ้อาครบครันทันสมัย เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องเขียน เครื่องดนตรี กีฬา เครื่องสำอาง และน้ำหอม เหมาะสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รักความโก้หรูทันสมัย ตั้งห้างตั้งอยู่ที่แยกพาหุรัด แขวงบูรพาภิรมย์ เขตพระนคร อย่าลืมกันนะครับ ห้างโอลิมปิกไนติเกล คลังแห่งเครื่องกีฬา ราชาเครื่องดนตรี ราชินีเครื่องสำอาง
เอ็กซเรย์ค่ะ
โอ อาร์ นะครับ ไม่ใช่ โอ อาร์
Scene สิบจุดหนึ่ง cut หนึ่ง take สองกล้อง A เอ็กซเรย์
เป็นไงบ้างเร็วนิดหนึ่ง
สิบ ครับ